สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทางช่องอ้ายเซียงวิท เขยสุรินทร์ มื้อนี้อ้ายเซียงวิทกสิพาเพื่อนๆพี่ๆ อ่ามาเบิงมาชม แปลงอ้อย อ่าที่ปลูกไว้อยู่ ที่นาครับผม อ่า มาเบิง การเจริญเติบโต มาสิมีสภาพเป็นจั่งใดแล้ว อ่ามื้อนี้อ้อย แปลงนี้ก็มีอายุ สี่เดือนนิดๆครับผม ปลูก วันที่สิบห้า เดือนเมษาครับผม ก็อายุผ่านมาได้สี่เดือนกับอีกบ่กี่วันครับ สภาพของแปลงอ้อยก็ สูงท่วมหัวแล้วครับ เอา ปลายยอดนะครับผมสูงท่วมหัวแล้ว นี่เป็นพันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งครับผม ระยะปลูกของ แปลงนี้กะ นี่ครับผมความห่างระหว่างกอกะเมตรหนึ่งครับผม แต่ความห่างครับผมระหว่าง ระหว่างร่อง เมตรห้าสิบครับอืม การบำรุงรักษาที่ผ่านมาก็ได้ ใส่ปุ๋ย ให้ไปรอบนึงแหละครับผม ก็คือเป็น ปุ๋ยขี้ไก่ผสมแกบครับผมอ่า ใส่รอบโคน แล้วก็พรวนดินกลบหลุมไป อ่า ก็คือ ใส่ปุ๋ยชุดนั้นก็ ผ่านมาสิเกือบเดือนแล้วครับผม หลังจากนั้นก็ได้มา พ่น ฮอร์โมนไข่ แล้วก็จุลินทรีย์ หน่อกล้วยแล้วก็จุลินทรีย์น้ำเศร้าเขาครับผม ให้ ก็ ก็สิพ่นให้ทุกๆอ่า สองอาทิตย์ครับผม ที่ผ่านมาก็พ่นให้สองเทียแล้ว ก็เป็นการบำรุง อ้อย เป็นอาหารเสริมให้กับอ้อยครับผมพ่นทางใบแล้วก็พ่นใส่โคนน้ำ สำหรับเรื่อง เรื่องหญ้าเรื่องหยังก็ เริ่มสิบ่ค่อยมีปัญหาแล้วครับผมหลังจากที่อ้อยมัน ตั้งลำได้สูง เมตรกว่าสิสองเมตรแล้ว มันก็ ตัดปัญหาเรื่องหญ้าไปมีบางครับปะปลายครับผม แล้วก็มีได้ มีการลอกกาบใบลงมาก็คือเป็น บ่ให้มันคุ้ม อ่าล่องทางเดินของเฮา ให้มันเดินได้สะดวกก็คือ ลอกกาบใบออกมา ไว้ข้างโคนก็เป็นการ ให้มันปกกับหญ้าบ่ให้หญ้ามันได้เกิดได้หยัง อ่าก็มี ส่วนดีครับผม แต่กะสิปล่อยไว้จังซี่ก่อนกะสิบ่ทันได้ลอก กาบใบหลาย เพราะว่าการลอกกาบใบมันก็มี ผลเสีย หรือว่าเป็นผลข้างเคียง อ่าอีกแบบหนึ่งก็คือเกษตรให้ คอตาอ้อยหรือตาตาอ้อยของเฮานี่มันสิเกิด สิเกิดแตกนอข้างขึ้นมา ครับผม ก็สิ ลอกกาบใบแค่ซ้ำนี้ หลังจากนั้นก็สิปล่อยให้มันขึ้นไป อ่าลอกแค่ให้มันสะดวกในการเดินบ่ให้บาดแข้งบาดขาซื่อๆครับ สำหรับแปลง สิงคโปร์น้ำผึ้ง ที่เอามาขยายนี่ก็ ประมาณอยู่งาน น่าจะงานหนึ่งเลยนะครับ บ่ได้วัดเป๊ะๆแต่ว่ากะกะกะด้วยสายตาเอาก็ประมาณงานหนึ่ง แต่ก็มี อ้อยมาปลูกแจม อยู่ก็คือเป็น สายน้ำผึ้งครับผม บ่กี่ก่อ นี่ครับเป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งครับผมที่เอามาปลูก แจมๆไว้ เพื่อที่สิ นำ ไปขยายพันธุ์ต่อไป ครับ บ่กี่ก่อครับประมาณ เก้ากอสิบกอนี่แหละ ครับ ก็ได้แตกหนอออกมา นี่ครับก็ได้แตกหนอออกมา ถือว่าแตกหนอดีอยู่ ตอนแรกเกิดขึ้นมาแค่ ต้นแม่สามลำครับผม หลังจากใส่ปุ๋ย พรวนดินกบโคนแล้วก็ ก็ได้มีการแตกขึ้นมาแตกหนอขึ้นมาอีก หลายเติบอยู่ ก็เป็น พันธุ์อ้อยสายน้ำผึ้งครับ มาปลูกไว้ เพื่อที่สิ เป็นพันธุ์ เอาไปขยายเพิ่มเติมอีกครับ นี่ครับสิพามาเบิ่งสภาพแปลง ที่ เป็นการเดินท้ายถ้ำ จากบนถนนครับผม นี่ครับ ตรงริมถนนนี่สิเป็นพื้นที่ต่ำ ฝั่งทางนี้ ความชุ่มชื้น ก็สิมีหลายกว่าแล้วก็อ้อยก็สิ สูงกว่าครับผม จะเลื่อนเติบโตได้ดีกว่า อายุอ้อยก็ซ้ำกันครับปลูกพอกัน แต่ว่าฝั่งนี้นี่ อ้อยสูงสองเมตรกว่าแล้วเกือบสามเมตร ขนาดของลำก็ เจ็ดแปดขอตาแล้ว ครับ ช่วงกลางๆนี่ก็ สิเจริญเติบโตช้าจักหน่อย อ้อยก็เลย เตี้ยกว่า นี่ครับ สิงคโปร์น้ำผึ้งกะสิ นี่ครับสุดแค่นี้แหละ ส่วนฝั่งทางนี้สิเป็น สุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ สุพรรณบุรีห้าศูนย์เจียมแจม กับสิงคโปร์น้ำผึ้งครับผม ที่มีสิงคโปร์น้ำผึ้งก็เพราะว่าเอาสุพรรณบุรีมาปลูกแล้วมัน มันบ่ขึ้น มันตาย ก็เลยได้เอา สิงคโปร์น้ำผึ้ง มา มาซ่อม นะครับ มาซ่อมให้มันเต็มพื้นที่ ก็ถือว่าใบเขียวใบงามดีอยู่ หรืออาจจะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ ฝนตกมากก็มีน้ำขังอยู่ครับแต่ว่าแห่งขังอยู่บ่โดนดอกบ่พอมือ น้ำก็ลด สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจอยากได้ พันธุ์ไปปลูกน้ำกะ รบกวนล่อนะครับ กะ สิเปิด ขายให้เพื่อนๆในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนครับผมก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนครับโทรเขามาสอบถามโทรเขามาหาว่า อยากได้พันธุ์ไปปลูกน้ำ เพิ่นก็ได้เบิ่งในคลิปเก่าๆ ที่เคยขาย ที่เป็นแปลงอยู่สวนหลังบ้านครับผมซึ่งแปลงนั้นก็ได้เมดตะโดนแล้ว เมดได้มาประมาณเดือนเดือนกว่าสองเดือนแล้ว แต่เพื่อนเพื่อนพี่ๆเพิ่นก็ยังบ่ได้ฮู้ เพิ่นก็ยังโทรติดต่อเขามา มากหนาหลายตาคนอยู่ครับผมอ่า ก็ผิดหวังก็ต้องขออภัยครับผม เพราะว่าหยุดสวนหลังบ้านมันแปลงเล็กนิดเดียวเอง มีอยู่เก้าสิบกอครับ ซึ่งก็ได้เอามาขยายอยู่นี่อีก ก็เป็นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะอ่าผู้ใดสนใจ ก็คอยติดต่อเขามาใหม่ ก็จะได้ ตัดแบ่งต้นพันธุ์ขายให้นำ ขอย้ำอีกเทียนึงนะครับผมเป็น พันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งอ่า เป็นหยังคือได้ซื้อนี่วะติกะ ไอ้เสียงวิทย์ก็ได้ไปซื้อเอาพันธุ์มาจากพ่อเป จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ถามพ่อเปเพิ่นเบิ่งว่าซื้อพันธุ์หยังเพิ่นก็บอกว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วก็บ่ได้รู้ดอกซื้อพันธุ์นี้มีที่มาที่ไปจังใดอ่า ก็มีเพื่อนๆบางคนเพิ่นเขามาคอมเมนต์เนาะครับว่าที่ปลูกอยู่เนี่ยมันบ่แม่นสิงคโปร์น้ำผึ้งมันเป็นสุพรรณบุรีห้าศูนย์ อ่า เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายเที่ยวหลายเที่ยแล้ว เพิ่นก็ได้บอกว่า บ่รู้ว่าซื้อนี่ ไปได้มาจากไสไปเอิ้นจังไดคือเอิ้นซื้อพันธุ์นี่ ก็สิเป็นความบ่เข้าใจเนาะ สำหรับโดยส่วนตัวของไอ้เซียงวิทย์แล้ว ไอ้เซียงวิทย์ก็บ่ฮู้ดอกซื้อพันธุ์นี่ได้มาแต่ไส ในเมื่อเฮาไปซื้ออยู่นำพ่อเปเพิ่นพ่อเปเพิ่นพาเอิ้นเฮาก็เอิ้นนำเพิ่น สิให้ไปเอิ้นชื่ออื่นมันก็สิเอิ้นบ่เป็นเออ แต่ว่าสิเอิ้นสุพรรณบุรีห้าสิบมันก็บ่แม่นเพราะว่าอ้ายเซียงวิทย์ก็ได้ปลูกสุพรรณบุรีห้าสิบคือกันครับผมอ่าปลูกใกล้ๆกันนี่แหละก็ได้เปรียบเทียบใส่กันเบิ่งอยู่ สำหรับเพื่อนๆ ใดที่ บ่เข้าใจหรือว่าอาจสิ ทำแม่งทำแม่งในหูเนาะ กับซื้อสุพรรณอ่ากับซื้อสิงคโปร์น้ำผึ้งก็ต้องขอโทษขออภัย จังใดกะ ในเมื่อไปซื้อ พันธุ์เพิ่นผ้าเอิ่นจังสี่ ก็ต้องเอิ่นพันธุ์ว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งครับผม ต้องอธิบาย เนาะ มันบ่แม่นสิงคโปร์ที่ อ่า เป็นร่อง แล้วก็ตาแหลมๆสิบ่แม่นแบบนั้นครับผม โดยส่วนตัวอ้ายเซียงวิทย์เบิ่งแล้วมันก็คล้ายคลึงกันล่ะครับผมกับสุพรรณบุรีห้าสิบ ก็มีความคล้ายคลึงอยู่แต่ว่า สิงคโปร์น้ำผึ้งนี่เบิ่งลักษณะตามันแล้วมันสิ ปลายตามันสิออกแหลมๆจักหน่อย แล้วก็สิมีคอ คอตาสิสั้นครับผมซึ่งมันก็สิแตกต่างกับสุพรรณบุรีห้าสิบอยู่ ตาสองสุพรรณบุรีห้าสิบนี่มันสิเป็นตากลมๆเลยครับผมเป็นตุ่มกลมๆแล้วก็ คอมันก็สิยาว กว่ากัน ช่วงที่มันยังน้อยอยู่นี่ สีของลำสีของหยังก็สิบ่แตกต่างกันครับผมอ่าสีก็คล้ายๆกันหมด อ่าต้องเบิ่งตอน ใหญ่ไปครับอืม อายุสิบเดือนหรืออายุครบปีพุ่นล่ะครับผมอ่าความแตกต่างมันก็สิค่อย สิได้เด่นชัดออกมาครับผม ก็ต้องแจ้งไว้เพื่อทราบสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่บ่เข้าใจหรือว่าท่านใดที่เข้าใจดีอยู่แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณครับอ่า ที่เข้าใจ อ่าจังไดแล้วเวลาขยายพันธุ์ อ้ายเซียงวิทย์ก็สิเอาพันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งนี่แหละครับผมไปขยายพันธุ์ต่อ เพิ่มพื้นที่ในการปลูก ใน แปลงต่อไป นี่เนาะครับกสิผ้าหันมาเบิง ใกล้ๆชัดๆ ของลักษณะ กออ้อย แถวนี้ก็ เป็นแถวริมสุดที่มีความเจริญเติบโตดีกว่า กว่าแถวอื่นๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าไทยมายาวแล้ว ก็ขอฝากผู้นี้พี่ ที่เขามารับชมใหม่ ที่ยังไม่ได้ subscribe ก็รบกวนซอยกด subscribe ให้กับอ้ายเซียงวิทย์เขยสุรินทร์นะครับ หลังจากกด subscribe แล้วก็ เข้าไปกด กระดิ่งแจ้งเตือน กดอีกเทียสองก็เป็น ให้แจ้งเตือนทั้งหมดครับผมก็สิได้รับ อัปเดตคลิป สิมีการแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ได้ฮู้เนาะเวลาอ้ายเซียงวิทย์ ได้อัปเดต คลิปลง YouTube ไป ก็เป็นการสนับสนุนให้กำลังใจกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ที่ติดตามรับชม จนจนจบคลิป ครับผม ก็ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ